มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันลงทะเบียนแจกรอบใหม่อีกคนละ 3,000 นะคะ จากกรณีกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ 3 รับเงินคนละ 3,000 บาท เพิ่มอีก 16 ล้านสิทธิ์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนี้นะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่าคลังจะเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เพิ่มเติมอีก 16 ล้านสิทธิ์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน จนกว่าสิทธิ์จะเต็มค่ะ โดยผู้เคยใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังสามารถลงทะเบียน ผ่านทางแอปนะคะ หรือว่าได้ที่ www.konlakhrueng.com ส่วนผู้ที่ไม่เคยใช้เป๋าตังจะต้องลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนประชาชนที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส 1 และ 2 จำนวน 15 ล้านคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพียงแค่กดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังและกรอกข้อมูลเพิ่มเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ รับเงิน 3,000 บาท เอาไปใช้จ่ายแบ่งเป็น 2 ช่วงก็คือ ช่วงแรกนะคะ เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 64 จำนวน 1,500 บาท และเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 64 อีก 1,500 บาทนะคะ วงเงินรวมกว่า 93,000 ล้านบาทค่ะ ลงทะเบียนกันนะคะ วันที่ 14 มิถุนายนนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ